ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ พบกันแล้วนะคะ เย้ ไม่ได้เจอกันนานมาก ทุกคนจำหน้าตองได้อยู่ไหมคะ ก็มีความโตขึ้นไหม <laughs> ก็ไม่หรอกเนาะ ก็วันนี้นะคะ ตองจะไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนกันเป็นเป็นกิจกรรมอ่า First Meet First Meet ซี อี สามหนึ่ง นั่นเองนะคะทุกคน ถามว่า ซี อี คืออะไร ซี อี คือย่อมาจากวิศวกรรมโยธานั่นเองนะคะ คือตอนนี้ตองกลายเป็นเด็กปอตรีเต็มตัวแล้วจ้า ไม่ใช่เด็กเตรียมวิศวะแล้วนะ ตอนนี้เป็นเด็กวิศวะโยธาแล้วทุกคน ก็มีกิจกรรมตลอด สาม วันนะคะ ตองก็จะพยายามถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็ไว้เจอกันที่มอเลย
สวัสดีค่ะทุกคนไอ้เหี้ยกูเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ถึงมอแล้ววันนี้มาเป็นกิจกรรมอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาจับสายรหัสกันนะคะทุกคน
ใช่เหรอ
ใช่
โอเคทุกคน
ตรงนี้ตึกนี้ ตรงนี้
เราคาดหวังที่รหัสแบบไหนดีวะ
แค่หล่อรวยแค่นี้แหละ ไม่ต้องการอะไรเยอะ
แล้วถ้าพี่รหัสเป็นผู้หญิงอะ
ก็รวยพอแล้ว
<laughs> ก็โอเคทุกคนไว้เจอกันว่าวันนี้เราจะได้ทำอะไรกันบ้าง ไปกัน ให้พี่นิดนึงนะ พอแล้วพอแล้วอ่ะน้องตองแล้ว sec อะไรคะ น้องตอง sec A อ่ะน้องตองชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ะจับเลย N Z กับอะไรนะคะดังๆใช่ไหม อ่ะมา โอ้ยสวัสดี day สองตอนจะสายแล้ว คือตอนนี้แปดโมงแล้วเว้ย พี่เขาเปิดให้เราไปตอนแปดโมงก็ใช่ เพราะว่างานมันเริ่มเก้าโมงของวันนี้นะ แต่คือแบบโอ๊ยทุกคนตอนจะสายแล้วก็จะเดินไปถึงสภาพ ไปทุกคน เราไปเจอกันที่มอดีกว่านะคะ เอา
นะครับ ก็สวัสดีทุกคน
ใจเย็น
อย่ารีบนะ อย่ารีบนะ
ทีมเข้าเสร็จแล้วทีมขยับในห้องเสร็จแล้วมาหมดแล้ว
สุดแขนเลยสุดแขน
<laughs> ทุกคน ตองจะสายอีกแล้วไอ้หอยหลอดเลยคือวันนี้เขานัดให้ลงทะเบียนภายในแปดโมงตอนนี้เจ็ดโมงสามสิบหกเพิ่งออกจากหอทุกคน ไปเจ็ดโมงสามสิบหกออกจากหอ ให้กำลังใจ อธิบายคร่าวๆทุกคนฟังไปด้วยแล้วกันเนาะงานวันนี้จะเป็นงานของคณะคณะที่นี้คือคณะวิศวกรรมศาสตร์เลยนะคะคือก่อนหน้านี้ของเราอ่ะจะเป็นงานของสาขาสาขาคือภาควิชาวิศวกรรมโยธานั่นเองวันนี้จะเป็นวันของคณะกันนะคะทุกคน สวัสดี ถึงมอแล้วเย้ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ปฐมนิเทศคณะค่ะ
อุ้ย ตกใจนึกว่าหมา
ปฐมนิเทศคณะค่ะ
สวัสดีคณะนะคะ บ๊ายบาย วันนี้เราทำอะไรกันคะ
วันนี้มาปฐมนิเทศค่ะ
ปฐมนิเทศของคณะนั่นเองต้องใส่แมสสองชั้นด้วยนะคนตามกฎ รู้สึกใกล้ตายยังไงก็ไม่รู้ใส่แมสสองชั้นเนี่ย มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ทำอะไรกันบ้าง ก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะขอบคุณที่เต็มที่กับพวกหนูมากๆเลยทำทุกอย่าง entertain ทุกอย่างแล้วก็ดูแลพวกเราอย่างดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเพื่อนๆทุกคนก็จริงๆก็ขอบคุณเหมือนกันที่แบบมาร่วมกิจกรรมด้วยกันมาทำความรู้จักกันก่อนเปิดเทอมเนาะก็ถึงแม้บางคนอาจจะไม่ได้อยู่ sec เดียวกันแต่ก็รู้จักกันในนี้เผื่อแบบตอนเปิดเทอมจะได้มี connection ขอการบ้านขอในข้อสอบกันเยอะๆเนาะก็อย่าลืมทักกันด้วยแล้วกัน ค่ะก็ไว้เจอขอบคุณพี่ๆไว้เจอกันเปิดเทอมนะคะ กิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้าง เนี่ยเบลไม่คุยกับกูทุกคน กิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกมากครับ
ลง YouTube ด้วย
ฝากติดตามกตองพาว Channel ด้วยนะครับ
ไม่มีใครพูดถึงกิจกรรมเลยนะคะทุกคน
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ
เพื่อนทำหน้าที่ได้ดีมากก็
สวัสดีครับ
ช่องตองพาวดิแค่คือเจ้าของช่อง
อ่ะกิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้าง
สุดยอดค่ะ อย่าลืมไปกดไลค์ กด subscribe ช่องตองพาว Channel นะคะ
กดไลค์สองครั้งนะครับ
อ่ะกิจกรรมวันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อย่าลืมนะคะไปอะไร